มาแล้วนะ
เลงแม่งขาดได้ไม่ได้ มือถือแล้วนะ
ยังไม่เคยเห็นผมใส่บาตร
พระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพุทธเจ้าพลตรีวัฒนา อนุรักษ์ภักดี ด้วยการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องราชสักการะมาศ พระราชจริยวัตรอันงดงาม ได้ตราตรึงพระบารมี พระบาทสมเด็จของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน การจ้างงาน พร้อมกับการ
ยกอกอึ๊บ
ยศและในพลร่วมกับคณะแม่บ้านครับและ
ขออนุญาตภาพครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ครับขอบคุณ